นกฮูกสีรุ้ง
ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันสุดยอดเชฟหุงข้าวประจำประเทศไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปพบกับแชมป์เก่าของเราก่อนค่ะ ไปดูกันว่าเขาทำไว้ดีแค่ไหน ขอต้อนรับเชฟฮูกค่ะ
วันนี้เชฟฮุกจะมาสอนวิธีการหุงข้าวให้ค่ะ เด็กๆดูนะคะเพื่อจะได้สำแดงฝีมือช่วยคุณแม่เย็นนี้ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะสมัยนี้มีหม้อหุงข้าวช่วยให้ง่ายขึ้นเยอะเลย ขั้นตอนแรก ตักข้าวใส่หม้อล้างฝุ่น ล้างแมลงด้วยน้ำสะอาด ที่เราเรียกกันว่าซาวซาวข้าว หนึ่งถึงสอง ครั้งจนสะอาด แล้วเติมน้ำลงไป ปริมาณน้ำที่ใส่ก็มีความสำคัญนะคะ เพราะจะทำให้ข้าวที่หุงสุก ซึ่งเราเรียกว่าข้าวสวยนั้นไม่แข็งหรือแฉะ วิธีกะปริมาณน้ำก็ใช้นิ้วเรานี่แหละค่ะ จิ้มจุ่มลงไปในข้าวว่าลึกแค่ไหน จากนั้นก็เติมน้ำลงไปให้สูงเท่ากัน เสร็จแล้วปิดฝาหม้อ เสียบไฟ กดปุ่ม แล้วก็รอ ข้าวสุก ก็ตักใส่จานรับประทานกับกับข้าวได้เลย
เป็นยังไง ข้าวสวยขาวๆหอมๆอย่างนี้รับประทานคู่กับไข่เจียวร้อนๆนะโอ้โหอร่อยแน่นอนเลย ดูท่าทางว่าหิวกันแล้วล่ะสิใช่ไหม ถ้าหิวแล้วเราก็ลุยกันเลยนะ
ลุย
โอเค
อ๋อ โอ้ยหิวหิวหิวดู ยังจะมายั่วกันเอง วันนี้นกฮูกสีรุ้งได้พาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องราวที่น่าสนใจของข้าว ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา คุณประโยชน์ วิธีการปลูกข้าว การขัดสี เรื่อยไปจนถึงการหุงไว้รับประทาน เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าข้าวนั้นเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์ และกว่าจะมาเป็นข้าวให้เราได้รับประทานนั้นใช้เวลาผ่านขั้นตอนมากมาย รับประทานข้าวทุกครั้งควรกินอย่าให้เหลือนะคะ เพราะกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ด ชาวนาต้องทำงานหนักเพื่อพวกเราเป็นเดือนๆเลย สัปดาห์หน้ามาผจญภัยกับพวกเรากันต่อนะคะ ขบวนการนกฮูกสีรุ้งทุกคน พบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลาประมาณสี่โมงครึ่งที่นี่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดวันนี้ป้าฮูกและพวกเราทุกคนขอตัวไปทานข้าวเอออุ้ยเออ ไปเตรียมตัวสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นะคะเด็กๆ